สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ช่องเล่าทิพย์ มีเรื่องเล่ามาฝากท่านผู้ฟังอีกแล้วครับ ทุกท่านเชื่อไหมครับว่า ในประเทศญี่ปุ่น ก็มีผีปอบเหมือนกับประเทศไทย เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อปี 1999 มีนักบวชนิกายเซนรูปหนึ่ง ชื่อว่าหลวงพ่อมูโซ เดินทางออกธุดงค์ไปยังตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่น พอเข้าไปในอาณาเขตภูเขาลูกหนึ่ง ก็เกิดหลงทาง หาทางออกไม่ได้ วนเวียนอยู่ได้สักพัก ก็เห็นวัดเก่า ตั้งอยู่บนเนินเขาห่างไปไม่ไกล หลวงพ่อมูโซ่ เลยเดินเข้าไปทันที หวังจะได้ขอเจ้าอาวาสจำวัด ก่อนที่พรุ่งนี้ จะออกธุดงค์ต่อ เมื่อหลวงพ่อมูโซ่เดินเข้าไป ก็เห็นภิกษุชรานั่งทำวัดอยู่ หลวงพ่อมูโซ่ ก็ขอภิกษุชรารูปนั้น จำวัดที่วัดแห่งนี้ แต่ก็ได้ถูกปฏิเสธ และแนะนำให้หลวงพ่อมูโซ่ ไปจำวัดที่หมู่บ้านที่ห่างออกไปไม่ไกล หลวงพ่อมูโซ่ กลัวจะมืดค่ำเสียก่อน ไม่ได้ถามเหตุผลอะไร จึงออกเดินทางทันที เมื่อมาถึงหมู่บ้าน ก็มืดค่ำเสียแล้ว แต่ยังมีบ้านหลังหนึ่ง ที่มีแสงไฟสว่างอยู่ หลวงพ่อมูโซ่ จึงขอจำวัดที่นี่ เจ้าของบ้าน ก็เชิญหลวงพ่อมูโซ่เข้าไปพักในบ้าน พร้อมจัดแจงที่สำหรับพักผ่อนไว้ให้ หลวงพ่อมูโซ่ทำวัดเย็นเสร็จ สักพัก ก็มีเสียงเลื่อนประตู เข้ามาในห้อง แล้วบอกกับหลวงพ่อว่า ท่านครับ ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่ไม่สามารถต้อนรับท่านได้ พอดีเมื่อสักครู่ พ่อของผมเพิ่งเสียไปครับ ตามประเพณี หมู่บ้านนี้ หากครอบครัวไหนเสียชีวิต จะต้องย้ายไปอยู่ที่หมู่บ้านข้างๆครับ หลังเที่ยงคืน ก็จะไม่มีใครอยู่ในบ้านนี้ครับ แล้วพรุ่งนี้ผมจะกลับมาที่นี่ครับหลวงพ่อ ถ้าอย่างนั้นอาตมาจะอยู่เป็นธุระสวดศพให้พ่อของโยมแล้วกัน พวกโยมไปกันเถอะ สิ้นคำกล่าวของหลวงพ่อมูโซ เจ้าของบ้านก็ออกเดินทางไปยังหมู่บ้านข้างๆทันที หลวงพ่อมูโซก็เริ่มสวดมนต์ทำพิธีส่งวิญญาณของศพ ขณะนั้นเป็นเวลาสักตีสอง เสียงจิ้งหรีดร้องประสานกับเสียงสัตว์ป่าที่ออกหากินเวลากลางคืน ลมก็พัดแรงบ้าง เบาบ้างสลับกันไป ต้นไม้โอนเอ็นไปมา ให้ความรู้สึกขนพองสยองเกล้า แต่ทันใดนั้น ก็มีเงาดำร่างใหญ่เดินเข้ามาตรงศพ เอามือล้วงไปที่พุงของศพ และฉีกกินตับไตไส้พุงของศพอย่างเอร็ดอร่อย หลวงพ่อมูโซพยายามจ้องมองไปที่หน้าของสิ่งนั้น สภาพหน้าเหี่ยวแห้ง ตาแดงเหมือนมีไฟในตา ฟันยาวแหลมคม ใช้กัดกินตับไตของศพ สภาพน่าเกลียดน่ากลัวเป็นที่สุด สักพัก ร่างที่น่าเกลียดน่ากลัวนั้น ก็ค่อยๆจางหายไป พอรุ่งเช้า เจ้าของบ้านก็กลับมาและถามหลวงพ่อมูโซว่า เป็นอย่างไรบ้างครับหลวงพ่อ เมื่อคืนหลับสบายไหมครับ มีอะไรผิดปกติไหม หลวงพ่อมูโซจึงเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เจ้าของบ้านฟัง เจ้าของบ้านบอกว่า คนเฒ่าคนแก่ที่นี่ก็เคยเจอเหมือนกับหลวงพ่อ แต่นับจากนั้นเมื่อมีคนตายในบ้าน ก็ไม่มีใครกล้าอยู่ที่บ้านอีกเลยจนมาถึงทุกวันนี้ หลวงพ่อมูโซจึงถามไปว่า แล้วเมื่อมีคนตาย หลวงพ่อบนเขาไม่มาทำพิธีให้พวกโยมหรือ เจ้าของบ้านคิ้วขมวด เหมือนสงสัยกับคำถามของหลวงพ่อมูโซ เลยตอบออกไปว่า ภูเขาที่อยู่ใกล้กับหมู่บ้าน เป็นเวลาหลายร้อยปีมาแล้ว ก็ไม่มีใครเคยเล่าว่าที่ภูเขามีวัด หลวงพ่อมูโซ่ไม่ได้ซักถามต่อ ก็กล่าวคำขอบคุณเจ้าของบ้าน และออกเดินทางต่อ แต่ด้วยความสงสัยของท่าน จึงกลับไปที่ภูเขาลูกนั้นอีก เมื่อไปถึง ปรากฏว่าก็ยังเห็นวัดเก่าๆ ตั้งอยู่ที่เดิม เดินเข้าไป ก็เห็นภิกษุชรารูปนั้น นั่งอยู่ที่เดิม แต่ท่าทางดูแปลกไปไม่เหมือนกับครั้งแรก คือเอาแต่ก้มหน้า สักพักก็มีเสียงเบาๆออกมาว่า ท่านเห็นแล้วใช่ไหมครับ มันเป็นเรื่องที่น่าอายที่สุด มันเป็นฝีมือของผมเองครับท่าน ที่เข้าไปกัดกินตับไตไส้พุงของศพ มันเป็นกรรมของผมเอง ตอนมีชีวิต ผมเป็นพระที่อาศัยอยู่วัดแห่งนี้ครับ เมื่อชาวบ้านนำศพมาให้ผมทำพิธี ผมก็จะเรียกค่าจ้าง ไม่เคยเห็นใจชาวบ้านเลย เมื่อผมตายไป จึงเป็นสภาพแบบนี้ครับท่าน อภัยให้ผมด้วย อภัยให้ผมด้วย หลวงพ่อมูโซจึงกล่าวแผ่เมตตาให้กับปอบตนนั้น เมื่อลืมตาขึ้น ก็เห็นตัวเองนั่งคุกเข่าอยู่หน้าเนินดิน ที่ปกคลุมไปด้วยหญ้าหนาทึบ วัดที่เคยเห็นก็อันตรธานหายไป หลวงพ่อมูโซจึงได้แต่สังเวชและออกธุดงค์ต่อไปทันที